สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ 20 พฤศจิกายน พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองนะคะ วันนี้ต้องบอกว่ากราฟทองนั้นจบด้วยแท่งเขียวค่ะ เนื่องจากกราฟทองนั้นไปเจอ area ในส่วนของแนวรับ day นะทำให้กราฟทองนั้นดันราคาขึ้นมาค่ะนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์แล้วก็วันอังคารวันนี้วันพุธนะ ดูเหมือนว่ากราฟทองนั้นเริ่มจะมีการฟื้นตัวแล้วก็กลับตัวขึ้นมานะคะ ในส่วนของขาขึ้นแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ time frame H4 นิดนึงค่ะ time frame H4 กำลังจะมาเจอในส่วนของ area แนวต้าน time frame H4 นะ แล้วก็ถ้าวันนี้มีแรงมากพอจะสามารถยืนเหนือได้นะคะ ไปดูที่ time frame H1 ค่ะ time frame H1 นะคะ เมื่อวานนะคะ มีการยืนเหนือแนวต้าน time frame H1 แล้วก็มีการย่อ ย่อไป test แล้วสุดท้ายก็กลับราคาลงมา แล้วตอนนี้ก็คือมีการกลับราคาขึ้นไปแบบนี้ ถ้ากรณีกราฟทองไม่ได้สร้าง low ใหม่ จะต้องสร้าง high ใหม่นะคะ แสดงว่าวันนี้มีโอกาสราคาขึ้นต่อนะคะ จุดที่กราฟทองจะไปโค้ชแพมมองว่า ถ้ากราฟทองมีแรงมากพอจะต้องยืนเหนือแนวต้าน H4 ได้ จะมีโอกาสไปที่ราคา 26 นะคะ8ขออภัย 2665 ถึง 2670 นะ ซึ่งตรงนั้นจะมีโอกาสดันราคาขึ้นไป เพราะว่าเมื่อวานมีการย่อเล็กน้อยเท่านั้น แล้วดันราคาขึ้น แสดงว่าตลาดเริ่มซื้อเข้ามาแล้วค่ะ ในส่วนของ time frame H1 ค่ะ วันนี้ก็แพมมองว่าถ้ากราฟทองนะคะ มีแรงมากพอจะดันราคาขึ้นต่อนะ ดังนั้นนะคะ วันนี้จะเช็คกราฟก่อนว่าโอเคขึ้นจริงไหมยังไง เพราะดู pattern แล้วดูเหมือนว่าวันนี้แตะ M1 แล้วขึ้นนะคะ เมื่อวานนั้นเบรกที่ M5 แล้วดันราคาขึ้นแล้ว day จบเขียวนะ วันนี้เช่นกันถ้ากราฟทองจะมีการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศจากลงเป็นขึ้นนะคะ จะกลับขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะมีจุดเบรกอยู่ที่ราคา จุดแรกนะจะเป็นแค่การย่อ 2655 2650 และย่อปุ๊บอาจจะมีการดันราคาขึ้นนะ สิ่งที่โค้ชแพมให้ความหมายคือโค้ชแพมกำลังจะมองว่าคือกราฟค่ะตอนนี้นะคะ มีการสลับนะคะ มีการเขาเรียกว่าเวลากราฟจากลงเป็นขึ้นนะ ก็จะแบบนะคะ มีการย่อแล้วพักตัวขึ้นแบบกราฟนะ แล้วสมมติอย่างเมื่อวานก็คือนะคะ ขึ้นไปแล้วย่อมาแบบนี้ แล้วสิ่งที่เขาต้องทำก็คือการสร้าง high ใหม่แล้วก็ย่อแบบนี้ แล้วก็ดันราคาขึ้นนะคะ แล้ว pattern แบบนี้คือเป็นลักษณะคือต้องหาจุดย่อ buy นะเขาเรียกว่าเป็นการกลับตัวขึ้นในรูปแบบของเทรนขึ้นนะ โอเค ดังนั้นวันนี้สิ่งที่กราฟจะต้องทำคือ 1 จะต้องสร้าง high ใหม่ คือปัจจุบันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมปัจจุบันคือราคา high เดิมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็สามารถยืนเหนือ high นี้ได้ นี่คือสิ่งที่เขาจะต้องไป พอไปปุ๊บอาจจะต้องมีการย่อกลับมาแล้วก็รอ buy แบบนี้ โอเคนะคะ เห็นภาพนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คือวันนี้เขา 640 ให้ได้ แล้วไปสร้าง high ใหม่ อาจจะเป็น 55 หรืออะไรก็ว่ากันไป อาจจะเป็น 2655 นะคะ แล้วมีการย่อมาแล้วหาจุดซื้อตรงนั้นแหละจะ confirm การขึ้นจริงนะคะ แต่ว่าถ้าวันนี้ยังไม่พ้น 40 อาจจะย่อลงมาอันเนี้ยต้องระวังนะ ต้องระวัง ถ้ากราฟจะขึ้นได้จริงก็คือจะเป็นอย่างที่โค้ชแพมบอกก็คือเป็นรูปแบบของการย่อขึ้นนะคะ อย่างที่เมื่อวานก็คือนะโค้ชแพมเลือกเทรดหน้า buy แล้วก็กราฟขึ้นไปเจอ 40 แล้วย่อมาที่ area แนวรับแนวรับไม่ผ่าน M5 นะดันราคาขึ้นต่อเนื่องนี่คือสูตรการขึ้นนะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้เช้านี้อาจจะปล่อยให้กราฟวิ่งขึ้นไปก่อนชัดเจนก่อนว่าโอเคขึ้นแน่นอน แล้วก็หาจุดย่อย่อแล้วก็ให้กราฟนะคะบอกว่าจะขึ้นอีกรอบนึงแล้วก็นะเข้าทำกำไรแบบนั้นก็นะคะจะชัดเจนหรือว่าใครจะรอเทรดในส่วนของตลาดเย็นตลาดเย็นก็จะเป็นตลาดที่ช่วยชี้ทางได้ดีนะคะว่าแบบโอเคที่ทางของกราฟนั้นจะมีการขึ้นต่อเนื่อง หรือว่าเป็นการย่อแบบไหนยังไงอย่างเมื่อวานก็คือนะคะเป็นการลงมาที่ area แนวรับ M5 ทะลุมาถึง M5 แล้วก็ไม่หลุดเวลากราฟไม่หลุดคือเนี่ยแหละค่ะคือกราฟบอกว่าขึ้นแต่ถ้าเมื่อวาน ถ้าเขาจะกลับตัวลงนะเขาก็จะมาแบบนี้ แต่อันนี้คือ confirm การขึ้นค่ะ รูปแบบของกราฟที่ทางนี้คือขึ้นนะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไป แล้วก็สำหรับนะคะ VIP นะคะที่เรียนคลาสกับโค้ชนะคะ ก็จะตอนนี้มีทั้งออนไลน์และเจอตัวนะสำหรับคลาสเจอตัวก็จะมีจุดเข้าทำกำไรรอบละล้านเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็เรียนคลาสซูมพื้นฐานนะซูมพื้นฐานก็จะมีเดือนมกราคมเช่นกันสามารถลงทะเบียนเรียนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และกรณีใครที่ลงทะเบียนก่อนก็สามารถเข้ากรุ๊ปไลน์รับคำแนะนำจุด buy จุด sell แล้วก็วิธีการอ่านกราฟเทคนิคการอ่านกราฟ จุดเข้าซื้อขายแท่งเทียนการขึ้นการลงก็คือความรู้ของท่านจะได้รับก่อนใครและได้รับไปเรื่อยๆนะคะ และประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับสมาชิกซูมนะโค้ชแพมจะกลับมาซูมอีกครั้งหลังจากที่กลับมาจากญี่ปุ่นนะโค้ชแพมมีโปรแกรมเดินทางไปญี่ปุ่นวันที่ 21-26 นะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากมีความรู้เพิ่มนะจะซื้อคลิปวิดีโอนะคะเรียนทบทวนวันที่ 13 ถึง 15 ตอนนี้ลงเรียบร้อยแล้วนะจากปกตินะคะวันนี้โค้ชแพมจะให้ราคานี้วันสุดท้ายนะคะ ราคานี้วันสุดท้ายสำหรับใครที่ใช้โบรกเกอร์ Exness ต่อ IB Code ได้ราคาวันละ 250 บาท แล้วกรณีใครไม่ได้ใช้อยู่ที่ราคาวันละ 290 บาท พรุ่งนี้เป็นต้นไปโค้ชแพมจะปรับราคานะคะ ความรู้อัปเดตเทคนิคล่าสุดนะคะในคลาสซูมเป็นวันละ 888 บาท พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะสำหรับใครได้ยินคลิปนี้แล้วอยากได้ความรู้นี้ก็สามารถ CF ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ซึ่งเป็นความรู้ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด แล้วก็อัปเดตเทคนิคเหมาะสำหรับนะคะเทรดเดอร์ที่ต้องการมีความรู้เพิ่มเติมในราคาที่ดีมากๆ จริงๆแล้วโค้ชแพมนะคะ คือมันดีมากไม่ควรขายราคานี้ แต่โค้ชแพมให้โอกาสสำหรับคนที่อยากได้ความรู้นี้จริงๆ เป็นวันสุดท้ายราคานี้พรุ่งนี้จะมีการปรับราคา และหนังสือนะคะหนังสือล่าสุดนะคะที่เป็นพื้นฐานการเทรดทองคำนะคะ วันนี้จะเป็นราคา 900 บาทถ้วนและพรุ่งนี้จะปรับไปเป็นราคา 1,490 บาทนะคะพรุ่งนี้นะเพราะหนังสือคือดีมากๆ ดังนั้นโค้ชแพมจะให้โอกาสสำหรับท่านที่กำลังคิดและกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ก็ขออนุญาตปรับราคาขึ้นเพราะว่านะคะตามคุณภาพและก็ตามสิ่งที่หนังสือเป็น และก็จริงๆแล้วควรจะเป็นราคามากกว่านี้นะคะ แต่ยังไงโค้ชแพมก็ยังถือว่ายังให้ราคาดีอยู่นะโอเค คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ใครสนใจก็ สอบถามแอดมินได้นะคะ หรือที่ไอดีโค้ชฐนโรจน์ thanaroj2567 ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ